ปิดไฟหรี่ได้ เปิดปิดได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่อง BEST THAILOEI นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อสวิตช์ไฟหรี่กันนะครับ มีเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้แนะนำมาว่า พี่ช่วย ต่อสวิตช์ใส่ไฟหรี่ให้หน่อยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เราก็ไปซื้อสวิตช์ตัวเล็กๆประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตัวละ8 บาทนะครับ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย จะเป็นสวิตช์2ขา นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะต่อใส่ ขั้วไหนก็ได้นะครับขั้วบวกขั้วลบได้หมด แค่ตัวนี้เป็นสะพานไฟแค่นั้นเอง นะครับ เดี๋ยวเราต่อสายไฟใส่สวิตช์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกี้สายไฟใส่นะครับ ตัวนี้มันจะบัดกี้ยากหน่อยผมก็จะขูดออกก่อนนะครับ ขูดเพื่อให้ ตะกั่วติดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเหมือน จะติดยากนะครับ ตะกั่วจะติดยากนิดนึง เพราะมันลื่นนะครับ เดี๋ยวจะลองไล่ตะกั่วใส่ก่อนนะครับ เห็นปะ ตะกั่วไม่ชอบติดนะครับ เราจะต้องขูดก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ขูดนี่คือจะติดยากนะครับ แล้วถ้ายิ่งทำนานๆ ขั้วข้างในมันละลายนะครับ เพราะว่าหัวแรงมันจะร้อน เดี๋ยวสวิตช์พังอีกนะครับ ผมจะต่อสายไฟใส่ นะครับ แล้วก็ใส่ท่อหดนะครับ งานนี้ง่ายเลย ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ ใส่ท่อหดนะครับ ใส่ท่อหดก็เผาได้เลย สวิตช์เราก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปต่อใส่กับไฟหรี่ของเรา เดี๋ยวเราไปเจาะนะครับ คอนโซล หรือว่าหน้ากากหลังนะครับ ของมอไซค์นะครับ ก็เจาะนะครับ เจาะเพื่อจะเอาสวิตช์ใส่นะครับ ครับผมหลังจากที่เราเจาะเสร็จนะ เราก็จะเอาสวิตช์ใส่นะครับ ใส่เข้าไปตรงที่เราเจาะนะ โอเคก็จะประมาณนี้ ก็ต่อสายเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ใส่สวิตช์เลยนะครับ อันนี้จะแน่นเลยนะครับ ใส่สวิตช์เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็มาต่อ สายด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปลายสายที่เราเสียบสวิตช์เข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นสาย ไฟบวกนะครับของไฟหรี่เรา ที่เราต่อมาจากไฟเบรกตรงนี้นะครับ ซึ่งมันสายมันสั้นนะครับ ผมก็เลยต่อไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ผมก็จะแกะตรงนี้ ก็ เอามาใส่นะครับ มามัดใส่กับ ปลายสายได้เลย ฝั่งนี้ก็มัดใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมจะเปิดกุญแจด้วยนะครับ เปิดกุญแจแล้วก็ ยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์นะ สายกาวติดไม่ค่อยดี เห็นไหมครับ เราก็จะเปิดปิดไฟหรี่ได้ ไฟผ่าหมากก็ปกติ ปิดไฟหรี่ได้ เปิดปิดได้นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจ ปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ ก็ เสร็จแล้วก็ พันเทปดำหรือว่าใส่ท่อหดก็แล้วแต่ใครจะสะดวกนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้านะครับ สำหรับ ไฟผ่าหมากนะครับ ตั้งแต่ผมต่อสายเหลืองเป็นบวกแล้วเขียวเป็นลบ ตรงนี้มานี่ ผมยังไม่ได้ต่อสลับเลย ก็ การต่อสลับก็ไม่ยากครับ ถ้าเราต่อสลับไฟเลี้ยวเราก็ออกสายสีเขียวออกนะครับที่เรา มัดรวมกันเนี่ย ออกจากสายกาวไปเลย สายไฟเลี้ยวขวาก็ใส่สีฟ้าเหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็ ไปสายสีเขียวก็ใส่สีส้ม เราต้องพันทุกครั้งนั่นแหละ เดี๋ยวไฟช็อตนะครับ ประมาณนี้สายเหลืองที่มาจากปลั๊กเราก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมแบบนี้ ก็ประมาณนี้ เปิดกุญแจเห็นไหม เปิดปิดได้ ก็สวิตช์เล็กๆแดงๆเรานี่แหละ 8 บาทนะครับ ซื้อมาใส่ได้เลย ถ้าใครอยากทำแบบเปิดปิดได้ ต่อไปไฟผ่าหมาก ก็โอเค มันก็จะสลับนะครับ เพราะว่าเราต่อสลับไฟไป นะ ไปเลี้ยวเหมือนกัน ก็เหมือนเดิม ถ้าใครไม่อยากสลับก็ เอาสายเขียว มัดรวมกันแล้วก็ต่อสายกาวมาหมุนใส่น็อต ใส่โครงนะครับ เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม